เอาละครับ โดนแล้วครับผม ตัวอะไรไม่รู้
สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับผม วันนี้นะครับผมพาพี่นานาครับมาตกปลานะครับ ที่ คลองบางช้างครับผมหรือว่าคลองจินดานั่นเองครับ ก็หมายเราก็จะ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นครับผม วันนี้ก็เช่นเดิมครับ ฝนตกอีกแล้วครับผมออกทริปไหนฝนตกทริปนั้นครับ เมื่อกี้ครับปลานวลจันทร์นะครับผม มันเบ็ดอีกตัวหนึ่งมันดันไปติด หญ้าครับ ยกไม่ขึ้น โอ้เสียดายมากครับตัวประมาณ โลกว่าๆได้ เสียดายมาก แหม หลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ แปลกมากๆเลย ปกติเนี่ยคลองจินดานะจะมีปลาเล็กๆปลากำมังปลาตะเพียนนะครับอย่างน้อยก็ต้องไซส์3 นิ้ว 4 นิ้ว เข้ามากินเบ็ดบ้างครับแต่ว่าวันนี้ ไม่มีปลาเล็กๆเลยผมลงเบ็ดประมาณตอน 11 โมงนะครับ ตอนนี้เที่ยงกว่าๆเกือบจะบ่ายโมง ยังไม่มีปลาตัวเล็กๆมากินเบ็ดเลยครับแล้วก็เมื่อกี้เราหลุดปลานวลจันทร์ ไซส์ประมาณโลกว่าๆไปตัวหนึ่งเพราะว่าตัวเบ็ด ไปติดกับหญ้าริมตลิ่ง ก็เลยดิ้นหลุดไป เมื่อกี้ก็กินอีก ก็คาดว่าน่าจะ เป็นปลานวลจันทร์อีกนะครับ ไม่ใช่ปลาเล็กแน่นอน เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ว่าวันนี้เราจะเจอไซส์ใหญ่ๆอีกไหมครับ โดนแล้วครับผม มาแล้วครับผมโอ้ยนวลจันทร์ ตัวนี้ประมาณโลหนึ่งฮะ นี่ตัวสวยเลย สุดยอดครับ โอ้ยตายแล้ว เอาละครับ โดนแล้วครับผม ตัวอะไรไม่รู้ โอ้ยตัวอะไรไม่รู้ โอ้ โอ้ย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  กินอีกแล้วครับ โอ้โห เมื่อกี้มันอะไรกันก็ไม่รู้ ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ เมื่อกี้นะครับผมเห็นแล้วยี่สก คันที่ผมเยอะอยู่เมื่อกี้ เป็นปลายี่สกครับแต่ว่า มันมีตออยู่ มันไปพันตอครับ ไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่เปล่า หันกลับมาคันนี้กินอีกตัวนี้กินอีก นี่ดูไซส์กัน โอ้ย อันนี้เป็นปลาตะโกกนะครับ ตัวนี้ประมาณโลกว่าๆได้ครับตัวนี้ โอ้สุดยอดเลยวันนี้ ปลาใหญ่กินกระจายเลยวันนี้ครับ สวยงาม สุดยอด เดี๋ยวไปลุ้นตัวนู้นก่อนว่ามันจะออกจากตอไหม ไป โอ้ สรุปว่าขาดไปนะครับผม ถ้านานาพี่นานาเห็นนะ กอเบลเลอร์เลยครับไปเข้ากอนั้นพอดี เสียดายมากยี่สกครับตัวแดงเถือกเลย โอ้ยตายตายตาย มีอยู่ตอเดียวนั่น ครับมาปลาเล็กมาแล้วครับปลาตะเพียน ตั้งแต่ 11 โมงมาตอนนี้บ่าย 3ครับเพิ่งจะเจอครับตัวเล็ก โอเคสุดยอด เอาละครับถึงคิวปลาเล็กแล้ว เวลามาก็มาติดๆกันเลยครับ ตอนนี้ครับก็เป็นเวลานะ 4 โมงเย็นแล้วครับผมตอนนี้ ก็เหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งครับ วันนี้เรามาตอน 11 โมงครับผมเพราะว่า ติดธุระตอนเช้าครับผมก็ โอ้นี่ปลาใหญ่กิน มันมากครับผมแต่ว่า มันดันไปเข้าตอนะครับ ยี่สกตัวใหญ่เลยทีเดียว มองจากสายตาเนี่ย ก็น่าจะ 3-4 โลได้ครับประมาณนี้ฮะ เสียดายมาก กินดีครับวันนี้ถือว่าโอเคเลยอากาศแบบนี้ครับ อากาศปิดฝนตกลมแรงครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยปลาเล็กก็เริ่มเข้าแล้วครับเนี่ย เริ่มได้ลูกปลาตะเพียน 2-3 ตัวแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกชั่วโมงนึงครับผมถ้า ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเรากลับบ้านครับตอน5 โมง ไปครับลุยต่อ โอ้โห แม่ นี่ ตอนเย็นๆครับผมไม้สุดท้ายแล้ว กินคู่เลยตอนเย็นๆก็จะเป็นปลาเล็กแล้วครับ แม่แต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายๆนี่ ปลาเล็กไม่มีเลยครับ ก็กินแล้วก็เก็บเลยครับเก็บพันเลย มากๆครับผมที่ว่า ปลายี่สก มันดันติดตอนะครับผม ก็แล้วก็ปลานนจันทร์ก็ ตัวเบ็ดอีกตัวไปเกี่ยวหญ้า ดิ้นหลุดไปอีกโอ้ยอะไรกันก็ไม่รู้ครับวันนี้ ก็วันนี้ได้แต้ม2แต้มสวยๆก็ถือว่าโอเคครับผมเวลา ประมาณ ครึ่งวันนิดๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนะฮะกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของ Non Fishing Thailand นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ